หลังจาก2475นะก็มีประชาธิปไตยในประเทศไทยก็ เรียกว่าลุ่มๆดอนๆนะไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ แล้วก็มีสลับกับการรัฐประหารนะ รัฐประหารในประเทศไทยที่สำเร็จนะฮะมี13ครั้งมาแล้วนะคิดว่าคงเป็นครั้งสุดท้ายที่คสช.นะพลเอกประยุทธ์นะฮะ แล้วก็ การที่รัฐประหารเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของวงจรอุบาทนะฮะที่เราไป ยืมศัพท์ของรัฐ เศรษฐศาสตร์มานะ vicious cycle vicious cycle นะก็คือ ทหาร การเมืองทุจริตทหารใช้เป็นข้ออ้างในการยึดอำนาจนะฮะแล้วก็ฉีกรัฐธรรมนูญและร่างรัฐธรรมนูญใหม่ แล้วก็ จัดการเลือกตั้งนะฮะ ในช่วง40 50 60นะรัฐธรรมนูญช่วงหลังๆเนี่ย ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญยุคใหม่นะฮะมีนำหลักการแนวคิดทางด้านรัฐศาสตร์ ของยุโรปนะฮะแล้วก็ตะวันตกมาผสมมาใช้ ใน ระเบียบกฎหมายการปกครองของประเทศไทยนะฮะ รัฐสภาและการเลือกตั้งนะฮะ แล้วก็องค์กรอิสระต่างๆนะฮะ อันนี้กลับมาที่ รัฐประหารในประเทศไทยเนี่ย รัฐประหารกับม็อบนะฮะหรือกลุ่มการเคลื่อนไหวทางสังคมเนี่ยกลุ่มการเคลื่อนไหวของประชาชนเนี่ย ก็ถือว่า ในประเทศไทยเนี่ยมีม็อบกับทหารกับรัฐประหารเนี่ยสลับกัน รัฐประหารนี่เป็นตัวปิดเกมนะตอนแรกมีม็อบก่อนมีม็อบก็สนับสนุนโดยพรรคการเมืองนะ ส่วนใหญ่นะสนับสนุน โดยพรรคการเมือง แล้วก็มีม็อบนะฮะมีม็อบแล้วก็รัฐประหารเป็นตัวปิดเกมนะฮะ ถ้าไม่มีม็อบไม่เกิดไม่มีความวุ่นวายนะฮะรัฐประหารก็ไม่มีข้ออ้าง นะไม่มีทุจริตนะฮะการเมืองไม่ทุจริต รัฐประหารก็ไม่มีข้ออ้างในการเข้ามานะ เข้ามาจริงๆ ก็ ชั่วคราวนะฮะแล้วก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ จริงๆม็อบดังๆในอดีตเนี่ยเป็นม็อบของ นักศึกษานะฮะคนเดือนตุลานะฮะ ที่ต่อต้าน เผด็จการต่อต้าน รัฐบาลทหารเผด็จการนะฮะก็ม็อบคนเดือนตุลา แล้วก็ คนเดือนตุลาก็เข้าป่าไปเป็น แนวร่วมของพกคนะพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในการต่อสู้กับ รัฐบาลเผด็จการนะต่อมาก็มี พัฒนาการของม็อบก็มาสู่ ยุคของ การ พันธมิตรนะฮะปราบจริงๆม็อบมีเรื่อยๆนะแต่ม็อบที่ดังๆเนี่ยก็คือกลุ่มพันธมิตรเสื้อเหลืองนั่นเองพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเพื่อล้มรัฐบาลทักษิณนะฮะ แล้วต่อมาก็เป็นนปชนะคนเสื้อแดงเพื่อล้มรัฐบาลเผด็จการ รัฐบาลรัฐประหารนะฮะ ของ คสช.นะก่อนคสช.นะฮะช่วงบิ๊กบังแล้วก็มานะ คนเสื้อแดงต่อมาก็เป็นกปปส.นะกปปส.ของ กำนันสุเทพพรรคประชาธิปัตย์นะฮะออกจากพรรคประชาธิปัตย์มาทำม็อบกปปส.คนเยอะเหมือนกันนะฮะล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย ลักหลับนะฮะลักหลับพรบนิรโทษกรรมสุดซอยนะฮะ คราวนี้ทาง มีคนไม่พอใจก็ออกมาทำม็อบเยอะมากเพราะคนพรบสุดซอยนี่คนไม่ happy ถือว่าเป็นการลักหลับกฎหมายนี่ตอนตี 3นะฮะ ตอนนี้ไอ้ เจ้าหน้าที่ ประธานสภายังติดคุกอยู่เลยนะฮะคุณคอน ต่อมาเป็นม็อบ3นิ้วนะม็อบ3นิ้วเป็น ม็อบของเด็กๆนะเยาวชนรุ่นใหม่ ในการ ออกมาต่อสู้นะฮะ แล้วก็ปัจจุบันล่าสุดมาเป็นม็อบที่เรียกว่าพลังแผ่นดินนะ เป็นม็อบที่แกนนำของนปช.คือจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยมาร่วมกับ พวก ส่วนใหญ่เป็นเสื้อเหลืองนะฮะเสื้อเหลืองแล้วก็กปปส.นะมาเรียกชื่อใหม่ว่าพันธมิตร ไม่ใช่พลังแผ่นดินนะใช้สีธงชาติ เป็นการเคลื่อนไหวนะใส่เสื้อขาวแล้วก็สีธงชาติตอนกปปส.นี่เป็นม็อบนกหวีดแล้วก็สีธงชาตินะฮะ ส่วนม็อบ3นิ้วก็ชู3นิ้วนะ อันนี้ก็มาเปลี่ยนที่ชุมนุมใหม่มาที่อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ พอมีประเด็นเรื่อง ข้อพิพาทไทยกัมพูชานะประเด็นเรื่องการ ปกป้องอธิปไตย นะของชาตินะ อันนี้ก็เป็น ม็อบปัจจุบันนี้มีการ รณรงค์ร่วมกับการใช้สื่อโซเชียลนะ มีคนอาจารย์ที่เขียนตำราเรื่องประชาธิปไตยบนท้องถนนนะฮะ ของอาจารย์ประภาสปิ่นตบแต่งตอนนี้อาจารย์ประภาส น่าจะเป็นสวแล้วนะได้รับเลือกเป็นสว ของกลุ่มสีส้มนะฮะกลุ่มสีส้มได้สวไป ปัจจุบันประมาณ18ท่านนะฮะ ก็ประชาธิปไตยบนท้องถนนและการขู่ลงถนนเนี่ยเป็นการขู่มานานแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยพอโซเชียล มันเจริญมากขึ้นนะคนนิยมใช้โซเชียลมากขึ้นนี่ก็ม็อบเกิดขึ้นในโซเชียลเยอะเยอะกว่าท้องถนนนะท้องถนนมัน ต้องใช้งบประมาณมากต้องมีท่อน้ำเลี้ยงนะฮะพูดง่ายๆนะฮะ